ครับ สวัสดีครับ พบกับผม Bad Boy Channel นะครับ วันนี้ผมอยู่กับกิจกรรมของ Yamaha นะครับ ขับขี่ปลอดภัยอบรมให้นะครับ ฝึกทักษะให้ มีคุณครูจาก YRA มาสอนให้นะครับ ผู้ที่ขับ Big Bike Yamaha นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม แถมพาไปเลี้ยงข้าวเครื่องดื่มฟรีตลอดงานนะครับผม กิจกรรมดีๆ อย่างนี้รักเลยนะครับ มาเป็นครอบครัว Yamaha นะครับ ช่วยขายหน่อย <laughs> ครับ ก็วันนี้มีรุ่นพี่เลยนะครับ Super Tenere ขนาดรุ่นใหญ่ยังมาเรียนเลยนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับ มีประโยชน์มากนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ Yamaha Big Bike นะครับ มาดูครับวันนี้คุณครูจะสอนอะไรพวกเรามั่ง
เราจะมาฝึกเรื่องของการใช้ครึ่งคลัตช์แบบนี้ค่ะลูกค้ากำเข้าไปแค่ครึ่งเดียว สามารถเพิ่มเกียร์หรือลดเกียร์เราจะใช้แค่นี้พอลูกค้า ไม่จำเป็นต้องกำไปให้สุดแบบนี้แล้วอ่าไม่จำเป็นเนื่องจากมันเป็นแบบนี้ลูกค้าเวลาเราขี่มาเร็วๆอ่ะลูกค้า ขี่มาแล้วมันรถตึ้งบางทีสองเกียร์บางทีสามเกียร์ใช่ไหมคะลูกค้าจะกำลึกแล้วก็ปล่อยเป็นจังหวะที่ล้อมันปัดถูกไหมคะเพราะฉะนั้นแต่
Okay.
basic ครูแนะนำทำไมครูไม่แนะนำตั้งแต่ basic แต่ว่าคนที่เขาขี่รถใหม่ๆเขาจำเป็นจะต้องรู้ว่าคลัตช์จริงๆมันต้องกำสุดนะแต่เราขี่กันมานานแล้วเรารู้แล้วเพราะฉะนั้นออกตัวอย่างเดียวที่กำสุดที่เหลือไม่ว่าจะเพิ่มเกียร์หรือลดเกียร์เราจะใช้แค่ครึ่งเดียวลดลดได้ทีละหนึ่งเกียร์ตึ้งตึ้งทุกอย่างจะต้องมีช่องไฟไม่สามารถกำนี้แล้วลดตัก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 แล้วปล่อยเนื่องจากความเร็วกับเกียร์มันต้องสัมพันธ์กันต้อง balance กันเช่นความเร็วสักประมาณร้อยหนึ่งอ่ะขี่เกียร์สี่สมมติรถมาถึงเกียร์สี่แต่ไม่ใช่ความเร็วร้อยหนึ่งลงมาเกียร์สามหรืออย่างนี้เลยมันก็อันตรายการที่เราทำแบบนี้เพื่อความปลอดภัยแต่ไม่ใช่เพื่อเพิ่มความอันตรายเข้าไปนะคะต่อไปเวลาเราลดเกียร์ลูกค้าจะต้องใช้เบรกก่อนเพื่อชะลอความเร็วจะต้องใช้ขี่มาความเร็วทางตรงจะต้องใช้คืนคันเร่งปุ๊บต้องใช้เบรกหน้าเบรกหลังชะลอก่อนแล้วถึงจะลดเกียร์ครึ่งคลัตช์ได้แต่ลูกค้าส่วนมากคืนคันเร่งมาลดเกียร์เลยล้อความเร็วมันยังเยอะอยู่ลูกค้ามันก็เลยมีโอกาสที่รถมันส่ายสะบัดนะครูแนะนำเทคนิคเพิ่มเติมอีกอันหนึ่งเวลาเราลดลงมาครูเชื่อว่าบางทีมันเกิดเหตุข้างหน้ามันจำเป็นต้องลงถึงหนึ่งเลยก็ได้เช่นมีอะไรโหข้างหน้าเบรกกระทันหันรถติดรถพ่วงออกมาขวางเลยขี่มาเร็วเบรกหน้าเบรกหลังเอาไม่อยู่จำเป็นต้องลดจนถึงเกียร์หนึ่งได้นะคะลูกค้าแต่เราต้องควบคุมเบรกหลังเอาไว้ตลอดช่วงจังหวะที่เราลด รถการที่มันส่ายสะบัดเนี่ยมันจะทอนกำลังที่จะส่ายสะบัดจนไปถึงหนึ่งเนี่ยมันทอนมากๆ เท้าขวากดเบรกหลังช่วยไว้ เดี๋ยวเราฝึกกัน เดี๋ยวเรามาฝึกกันเบื้องต้น ใส่สามนะลูกค้า ใส่สามเนอะใส่สาม คืนคันเร่งเบรก คืนคลัตช์
Wow.
ตึกถ้าใครกดไม่ลง แปลว่ายังบีบคลัตช์มาไม่พอ แปลว่ามันไม่ใช่ครึ่งหนึ่งแปลว่ามันยังไม่ถึง นะคะ อ่า อย่ากดเกียร์โดยที่ไม่ได้ใช้คลัตช์นะคะ เดี๋ยวเฟืองเกียร์มันพัง
Okay.
เพราะถ้ากดถึงมันจะมีรอยฟรีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ใช่มันจะเป็นรอยฟรีเป็นฟรีของมันอยู่แล้ว ลูกค้าดูจังหวะการใช้เบรกก่อนนะคะ อ่าเร่งมาใช้เบรกก่อนนะลูกค้า เบรกปล่อยเบรกปึ๊บครึ่งค่ะ ลูกค้าตอนที่ลูกค้าลดเกียร์ลูกค้าอย่าเพิ่งปล่อยเบรกนะคะ ถ้าลูกค้าปล่อยเบรก ล้อมันจะทำไมอะมันจะมีรอบคือรอบมันจะสูงมากรถมันจะงื้อเลย จะปล่อยเบรกตอนไหนลูกค้า ก่อนเลี้ยวโค้งก็เหมือน basic พื้นฐานเพียงแต่ว่าอันนี้มันเพิ่มเข้ามาเรื่องของการลดเกียร์ อ่าคุณตีไหลมา หน้าหลังพร้อมกัน รถมันดึงให้ช้ามากกว่าเราใช้เบรกหน้าเบรกหลัง เรามีเพื่อช่วยชะลอความเร็ว แต่หากลูกค้ากำ แล้วไปลดมันไม่ช่วยแถมมันอันตราย เพราะฉะนั้นครูเลยอยากให้ลูกค้าฝึกตรงนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปใช้กันในคอร์ดเบรก นะคะเดี๋ยวเราจะไปใช้กันคอร์ดเบรกอ่ะเราเริ่มขี่กัน ถ้าเราดูอย่างเดียวเราทำไม่ได้ เริ่ม
ครับการกำคลัตช์ครึ่งหนึ่งนะครับ จะช่วยให้เราใช้ Engine Brake แล้วไม่รถไม่เสียอาการตูดปัดนะครับ ก็ทำให้การ ใช้ Engine Brake ลดเกียร์ได้ smooth ขึ้นนะครับ ก็ควรจะลดทีละจังหวะนะครับ ให้มีช่องไฟนะครับในการ เบรกใช้ Engine นะครับ ก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากทดสอบก็เวลาเราขับรถก็ ใช้ได้นะครับ ลองทำดูนะครับ โอเคเลยนะครับ ทำให้เราขับรถได้ ใช้ Engine Brake smooth ขึ้นนะครับ
ขี่มานะคะ สองเกียร์ เดี๋ยวครูฝึกจะลดหนึ่งเกียร์ให้ดูชีวิตจริงที่ครูบอกมันสามารถลดได้จนถึงเกียร์หนึ่งเลยในกรณีที่มีอะไรตัดหน้าเราก็ทันหันมาทางตรงแล้วมีความเร็ว นะอันนี้สนามพื้นที่เรามีจำกัดเวลาเราฝึกเราก็ต้องฝึกจากความเร็วต่ำอยู่แล้วไม่ต้องเร็วมากนะเราจะขี่มา สองเกียร์ เวลาสองเกียร์แล้วลดหนึ่งเกียร์เนี่ย engine มันเยอะเดี๋ยวลูกค้าดูเลยมันจะฮือเลย engine มันเยอะแต่ถ้าขี่มาสามเกียร์แล้วลดหนึ่งเกียร์ให้เหลือเกียร์สองเดี๋ยว engine มันจะน้อย นะคะครูจะทำให้ดูทั้งหมดเลยลูกค้าจะได้ทราบและเอาไปปฏิบัติว่าผมจะเลือกแบบไหนในกรณีที่เกิดขึ้น เอาตอนนี้ขี่มาสองเกียร์ นะคะ คืนคันเร่ง คืนคันเร่งนะคะลูกค้าไพลอนคืนคันเร่ง ครูไม่เบรกให้ลูกค้าดูอะไรแล้วเพราะตอนนี้เรามาฝึกแล้วเรามา advance คืนคันเร่งเริ่มใช้เบรกหน้าเบรกหลังพร้อมกัน ลูกค้าเริ่มใช้เบรกหน้าเบรกหลังพร้อมกันลดเกียร์จะตรงนี้หรือตรงนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าแต่มีระยะหยุดให้ยี่สิบเมตรเหมือนเดิม อ่าทบทวน อ่าทบทวนทบทวน ใช่ทบทวนนะอ่า สามเกียร์ คืนคันเร่ง เบรกรถ เพิ่มความเร็วการหยุดก็จะเป็นจะต้องไกลขึ้น
ไกลขึ้น
มันช่วยหยุดรถได้ดีจริงๆอ่ะครูตีไปขี่สามเกียร์รถสองเกียร์ในกรณีที่ลูกค้าเริ่มคล่องแล้วเพราะชีวิตจริงมันไม่ลดหนึ่งเกียร์หยุดได้หรอกมันก็ลดหลายๆเกียร์บางคนอาจจะลดไปถึงสามเลยขี่มาหกอาจจะลดถึงเกียร์สามหรือลดถึงถึงเกียร์สอง ทีนี้จังหวะ จังหวะ จังหวะการกำคลัตช์นะคะขอลูกค้าขยับไปด้านโน้นเพราะว่าตรงนี้เรารู้จุดคืนคันเร่งแล้วอ่ะเรามาดูจุดการกำคลัตช์บ้าง ที่ครูให้ใช้ครึ่งคลัตช์เนี่ยมันเป็นจังหวะที่เร็วแต่ถ้ากำสุดเวลาปล่อยมันฮือ อ่านะที่เหตุผลเหตุผลนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู รถสองเกียร์พร้อมรถ ค่ะ เบรก เวลารถสองเกียร์สังเกตมือเจ้าที่ไหมไม่ได้เอามือมากำแฮนด์ไว้เพราะว่าความเร็วมันลดลงและพร้อมที่ใช้งานอีกหนึ่งรอบแต่การที่เราลดหนึ่งเกียร์แปลว่าเดี๋ยวเราอาจจะไหลเข้าไปในโค้งอาจจะยังไม่ได้จอดก็เลยต้องเอามือกำแฮนด์เอาไว้หรือมันมีช่องไฟในการหยุด แต่ตอนนี้เรามาฝึกรถสองเกียร์ช่องไฟมันทำไมคะไม่มีมันมีช่องไฟนิดเดียวเดี๋ยวต้องลดเดี๋ยวต้องลดบางท่านเอามือกำแฮนด์ออกมาใช้งานไม่ทัน แต่จะไม่ให้มีการกำคลัตช์และรถสองเกียร์ ไม่ได้อันตรายมากๆนะคะอ่ะ อ่ากำปล่อยกำปล่อยอ่ะอีกหนึ่งรอบคุณตี
เหมือนกับประคองคลัตช์ไว้
ลูกค้าขยับมาด้านนี้ค่ะคุณตีเพิ่มความเร็วได้ ขยับมาอีกค่ะลูกค้าขยับมาอีก ทุกคนใช้คลัตช์คล่องแล้วเมื่อกี้จากครูประเมิน <laughs> ยิ้มยิ้ม อ้าวพร้อมมา อันนี้เราคล่องแล้วนะ เราค่อยลดสองเกียร์
อะไรเนี่ย
ก้อนหินเข้า
คล่องแล้วค่อยลดสองเกียร์ คืนคันเร่งลูกค้าเบรกหน้าเบรกหลังตึ้งตึ้งแล้วค่อยกำคลัตช์อีกทีหนึ่ง เท่ากับตอนนี้กำคลัตช์กี่ทีสาม
สาม
สาม
รถสอง
หนึ่งสอง
สามดิ
อ๋อต้องรถสองเกียร์
สาม
ตึ้งปล่อยแต่ไม่ต้องเอามือกำแฮนด์
อ่า อ่า
ตึ้งอีกทีหนึ่ง ยังไม่กำนะปล่อยรถไหลไปก่อนแล้วค่อยกำอีกทีหนึ่ง
อ่า ตอนจอด
มันไม่สามารถชีวิตจริงกำคลัตช์แล้วเบรกจุดอย่างนี้หรอกไม่มีหรอกมันต้องเป็น step แบบนี้มันต้องมีช่องไฟที่ไหลไป และค่อยกำคลัตช์ในการหยุดอีกทีหนึ่งแต่หากลูกค้า ตึ้งตึ้งจอดเลยมันตัด engine หายไป ซึ่งชีวิตมันไม่มีช่องมันต้องมีช่องไฟ มันต้องมีช่องไฟทุกครั้งเพื่อให้ engine มันช่วยดึง แต่ถ้าไม่มีช่องไฟแปลว่าเกียร์เดียวก็ได้สิเมื่อกี้ไม่จำเป็นต้องลดสองเกียร์หรอก
คือคือให้เป็นจังหวะ
ใช่ใช่ค่ะให้มันเป็นจังหวะ ตอนนี้เราเป็นการฝึกมันเป็นการฝึกให้ engine มันช่วยช่วยช่วยโซ่สเตอร์ช่วยให้มันดึง อ่าโอเคมีท่านใดข้อสงสัยคำถามไหมคะ
ไปพร้อมพร้อมครับ เวลาเบรกพยายามมาเท้าซ้ายลงนะครับพยายามมาเท้าซ้ายลง ไปพร้อมพร้อมครับ
จังหวะโอเคแล้วแค่นิดเดียวเท้าเรา เท้าเราเท้าซ้ายลง ขวาเหยียบเบรกกับจังหวะที่สองในการกำคลัตช์ถ้าเรารู้ว่าเราไปกำแฮนด์แล้วเรามาใช้คลัตช์มันไม่ถนัดก็ให้เราตึ้ง แล้วก็อย่างนี้ได้หมายถึงว่าประคอง
ตึ้งตึ้ง
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าให้มีช่องไฟห่างนะคะ
ครับ
ถ้าเรารู้สึกว่าเก็บนิ้วแล้วออกมามันไม่ทัน
ครับ
อ่าโอเค
เอาเท้านี้ขึ้นเออ เอาเกียร์เนี่ยเท้าขวายกขึ้นเหยียบเบรกไว้
เข้าจอ